เอาอะไร สวัสดีเอาอะไร แม่จะรู้ไหม สวัสดี เอาอะไร ไหนบอกแม่ เอาอะไร เอาอะไร เอาอะไรบอกแม่ ไหนมันอยู่ไหนจะเอาอะไรไปเอามา ไหน เออ มันอยู่ไหนล่ะ สวัสดีเอาอะไร เอาอะไรไหนไปเอามาให้แม่ดูจะเอาอะไรเดี๋ยวเอาให้ มันอยู่ตรงไหนไปเอา เออ มันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน ใครจะไปเห็นมันอยู่ตรงไหนไหน ไหน เอามา เออ เอามา มันอยู่ตรงนั้นเหรอ คาบมา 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 สวัสดีเอาอันนั้นเหรอ เอาไม่ได้ แล้วทำไมไม่เอาขาเขี่ยล่ะ เอาขาเขี่ย จะมองหน้าแม่ทำไม เอาขาเขี่ยไปเอามา ไปคาบมาแม่เอาให้กินไป คาบมานะ เออคาบมา เออคาบมา เออ เอามา มาให้แม่แกะให้ ได้แล้วนะ อันนี้เหรอที่หวัดดีเอานี่เหรอ ขนมอยากกินขนมว่างั้น อยากกินขนมก่อนนอน เอาคาบมา เอามา มา เก่งมาก โอ้สวัสดี สวัสดีด้วย เก่งมากเลยลูกชายใคร เดี๋ยวแกะให้ สวัสดีสวยๆงามๆ ขนมอยู่ไกลขนาดไหนก็รู้ ไม่ต้องกินเยอะนะเปลือง สวัสดีสวย เออ พอยัง พอยัง จะกินอีกไหม ถ้ากินทำยังไง ถ้าจะกินอีกทำยังไง ทำยังไง เออ แกล้งตายให้แม่ดูก่อน แกล้งตาย ตายยัง ตายอะไรหลับตา ตายดีๆ ตายแล้วเหรอ เออ ตายก็ตายวะ เอาลุกขึ้น แท็ก แท็กข้างเดียว นี่เขาเรียกว่าแท็ก แท็กข้างนี้ เออ อันนี้เขาเรียกว่าขอมือ อันนี้ขอมือ ขอมือข้างนี้ ถ้าแท็กก็คือว่าข้างบนอย่างเงี้ย เออ ข้างเดียวแท็กข้างนี้ แล้วก็แท็กข้างนี้ เออ อันนี้เขาเรียกว่าแท็ก ถ้าขอมือก็ขอข้างล่าง เข้าใจ รางวัลเอาไป แท็ก ข้างเดียว แท็กข้างเดียว แท็ก เออ แท็กข้างนี้ เออ ขอมือข้างนี้ ขอมือข้างนี้ สวัสดี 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 ไปพอ เปลือง